มาครับผมมาครับมาส่องดูเทคโนโลยีของ LOWRANCE HDS กับการสแกนใต้น้ำหรือเป็น GPS นำทางก็ตาม เพราะมันคือตัวท็อปสุดในตระกูลของ LOWRANCE จะเป็นรุ่น HDS นะครับเน้นย้ำก่อนจะดูกันนะครับ ตัวท็อปต่างกันยังไงกับตัวธรรมดานะครับ ตัวท็อป1ลักษณะการนำเสนอหน้าจอก็ตามกำลังส่งก็ตามนะครับกำลังส่งที่มากถึงแม้ท่านจะใช้หัวซาวเดอร์ อย่างเช่นในตระกูลฮุก ในตระกูลของ Elite เหมือนกันก็ตามแต่ความสามารถความชัดในการจับสิ่งเดียวกันนั้นนะครับตัวท็อปจะชัดมากกว่าด้วยศักยภาพของมันที่ให้มาเต็มนะครับเต็มมากกว่า เพราะท่านต้องออกเงินมากกว่าสิ่งที่ได้มันเลยแตกต่าง หน้าต่างต่างๆที่ให้มาเอกลักษณ์หลักๆนะครับหนึ่งพื้นฐานก็จะเป็นตัวของแผนที่นะครับเป็นแผนที่เดินเรือนะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใส่การ์ดตัวไหนไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม C-Map ตัวหลักนะครับหรือ Navionics ก็ตามโหมด Sounder ธรรมดาที่ใช้ชื่อว่า Echo นะครับซึ่งสีนั้นก็แล้วแต่ว่าเราต้องการเลือกตัวไหนอย่างไรเข้าไปบ้างนะครับเราสามารถใส่เข้าไปได้หมดอยู่ที่ความพึงพอใจเพราะหนึ่งสายตาของแต่ละท่านนั้น จะเห็นชัดในบางสีที่ต่างกันแต่ส่วนบางนั้นบางจะเรื่องของการมองเห็นด้วยพื้นสีดำเป็นหลักนะครับตัวนี้เก่งทั้งงานน้ำตื้นและลึกและที่สำคัญในตัวท็อปมันสามารถต่อหัวซาวเดอร์พร้อมกัน2หัวในเวลาเดียวกันในเครื่องเดียวกันได้นี่คือเอกลักษณ์ของตัวท็อป การตั้งลักษณะของเสียงเตือนต่างๆนั้นเราก็สามารถตั้งจากชื่อ Fish ID นะครับมันมีว่าสัญลักษณ์ปลานะครับ ก็จะเป็นรูปตัวปลาขึ้นมานะครับความลึกหมายถึงที่ตัวปลานั้นก็จะบอกความลึกเดี๋ยวบางใช้ดูทีละอันก่อนนะ ทั้งคู่ก็จะหมายถึง การรวมสัญลักษณ์ปลาและตัวเลขความลึกส่วนตัวบังนะครับใช้คำว่าส่วนตัวบังที่เหลือท่านชอบแบบบังไหมได้หมดนะครับ นี่คือนะครับลักษณะของ การที่ผสมรายละเอียดลงไปทีนี้เมื่อมันมากไปมันก็จะเกะกะไหมสำหรับบางมองว่าเกะกะไปหน่อยแต่สำหรับท่านที่ชอบมันก็คือตัวช่วยที่ดีกับการเริ่มต้นใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะครับแต่ส่วนตัวบางจะปิดโหมดเหล่านี้เนาะเพื่อจะเห็นลักษณะของเชื้อเพราะคำว่าเชื้อนั่นคือสิ่งที่พวกปลาใหญ่ตามหากันนั้นมันจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ นะครับทำให้เราเห็นพวกเส้นภาพได้ง่ายกว่าซึ่งรับอุปกรณ์จากกับบังนั้นบังก็จะมีข้อมูล เทคนิควิธีการเพียบพร้อมให้ได้มากสุดสำหรับลูกค้านะครับ ต่อไปเป็นลักษณะของซาวเดอร์ความถี่สูงใช้ชื่อว่าดาวสแกนดาวสแกนก็จะลักษณะของโครงสร้างนะครับอุ๊ยตายเกะกะหน้าจอจังแตะเข้าไปที่เมนูลากเข้าไป นะครับลักษณะของโครงสร้างที่อยู่อาศัยของมันซากเรือก็เป็นรูปลำเรือนะครับ พวก ปะการังเทียมก็จะเห็นเป็นกลุ่มแท่งต่างๆได้กับโหมดตัวนี้แต่ขีดจำกัดของมันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน40เมตรนะครับกับความสมบูรณ์ของภาพกับความถี่สูงเนาะ มาดูของ side scan Side scan นะครับ side scan ก็จะอยู่ไปที่ประเภทหัวนะครับว่าท่านจะต้องการเลือกหัวอะไรแบบไหนบ้างนะการมองเห็นมันก็จะเห็นพื้นที่ได้มากกว่าหัว sounder โหมดปกติเพราะโหมดปกตินั้นเราเห็นเพียงแค่ตรงท้องเรือเท่านั้นแต่ side scan สามารถเห็นทั้งซ้ายทั้งขวาเส้นกลางๆนี้คือกึ่งกลางของหัว sounder ไม่ใช่เป็นกึ่งกลางของท้องเรือเพราะสัญญาณออกมาจากหัว sounder ไม่ได้ออกมาจากท้องเรือนะครับหลายท่านบอกออกมาจากนี่คือกลางเรือแต่จริงแล้ว หัว sounder เราไม่ได้ไว้กลางเรือเราอาจจะไว้ข้างขวาหรือข้างซ้ายแล้วแต่อุปสรรคใต้ท้องเรือแสดงว่ามันคือกึ่งกลางของหัว sounder ทางขวานี่คือพื้นน้ำทางขวาในการฉายนั้นมันฉายออกไปลักษณะของ40องศา ครับ40องศาไม่ได้ตั้งฉากขนานออกไป มันเลยมุมทะแยงนะครับทางขวาพื้นทางนี้คือลักษณะของพื้นทะเลพื้นน้ำพื้นด้านใต้ลักษณะนี้คือน้ำทั้งหมดดำๆนี่คือพื้นน้ำชั้นน้ำอย่างเช่นคลิปนี้ก็จะบอกว่าน้ำลึกอยู่ที่ประมาณ5เมตรจากช่องดำนี้ ทางซ้ายก็จะเป็นลักษณะวัตถุก็คือซากเรือมันก็มีการส่งเหมือนกับส่งไฟฉายไปปั๊บด้านหลังวัตถุนั้นก็จะมีเงานั่นคือซากเรือนี่คือข้อดีของ side scan ซึ่งเราสามารถเลือกผสมผสานเข้าไปได้ทั้งหมดนะครับว่าต้องการอะไรแบบไหนหรือแม้แต่การสร้างเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งที่เรามีให้นะครับท่านต้องการอะไร ลากเข้ามาเลือกหน้าต่างก่อนข้อแรกบางเลือกแผนที่นะครับแตะมาลาก แผนที่ปั๊บบางก็จะเลือกเรื่องของการมองเห็นปลา sounder เข้ามาแตะ side scan เข้ามาลากเข้าไป ซีดีไม่ต้องหนึ่งสองขีดสองหนึ่งสองสามความถี่ธรรมดาแล้วก็ side scan เอาลากเข้ามา ตารางเลือกก่อนว่าเอาแบบไหนเน้นย้ำ side scan ต้องการพื้นที่ที่มองมากเราเลยต้องเลือกแบบนี้ ที่เหลือแล้วแต่ท่านสลับสับเปลี่ยนแล้วแต่ความถนัดแตะเข้าไป มันก็จะเป็น side scan ออกมาทำงานพร้อมกัน sounder ธรรมดาก็จะเห็นเฉพาะตรงท้องเรือ side scan ก็จะเห็นทางซ้ายขวาความถี่สูงก็จะตรงท้องเรือทำให้เมื่อเรามี side scan หรือโหมด sounder ธรรมดาก็ตาม เต็ม bearing เต็มความสามารถนะครับ มาต่อของกลุ่มที่ต้องการหาปลาน้ำลึกนะครับเราก็จะเลือกหัวขนาด600 วัตต์ขึ้นไปจนถึง 1,000 วัตต์นะครับอยู่ที่ประเภทงานนะครับตรงนี้อาจจะต้องคุยรายละเอียดกับบังนะว่าประมาณไหนลึกของท่านนั้นเท่าไหร่หาปลาที่ขอโทษทีครับหาปลาที่เกาะติดพื้นหรือหาปลาที่ลอยอยู่ระหว่างชั้นน้ำ อันนี้ต้องคุยกันด้วยรายละเอียดนะว่าต้องการแบบไหนเพราะแต่ละท่านบังจะจับชุดอุปกรณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับต่อไปเป็นโหมด Active Target ตัวนี้ครับต้องซื้อหัวลักษณะกับสัญญาณที่บังเคยลงไปในบางแบรนด์เป็นซื้อหัวอีกประเภทหนึ่งแยกเสริมเข้ามาเพื่อเห็นลักษณะของ action ของเหยื่อเรานะครับลักษณะของที่ปลาว่ายน้ำอยู่ในจอมันก็สามารถเห็นได้เหมือนกันแต่เป็นการซื้ออุปกรณ์เสริมเติมเข้าไปนะครับกลับมาหน้าหลักกัน มาดูต่อเรื่องของการซ้อนภาพนะครับแตะไปที่โซน่าการซ้อนมาถึงความถี่หลักก็จะเป็น200ทีนี้เราก็สามารถเสริมเพิ่มกับความถี่เข้าไปเดี๋ยวบังขอกดกลับมาเป็นหน้าหลักก่อนให้เราเลือกเมนูเพิ่มเติมนะครับทีนี้เราก็จะหาเลยครับลักษณะของซ้อนภาพดาวสแกนแตะเข้าไป มันจะเอาโครงสร้างความถี่สูงซ้อนเข้าไปด้วยนะครับ มันเลยเป็นภาพมิติที่ใหม่ใหม่ใหม่จากการเห็นมาก่อนกับที่แล้วมานะครับหลายท่านชอบนะครับส่วนตัวบังนะครับ อันนี้ส่วนตัวบังนะบังอยากให้ท่านแต่ที่เหลือแล้วแต่ท่านนะครับท่านคือเจ้าของเทคโนโลยีหากท่านชอบแบบนี้ท่านก็เลือกโหมดนี้ได้แต่หากท่านโอ้บังมันขึ้นเยอะเกินไปจนเราแยกวุ่นวายมากท่านสร้างเลย สร้างโดยการนะครับเลือกซาวเดอร์ธรรมดา บวกนะครับซาวเดอร์ธรรมดาใช้ชื่อว่าดั้งเดิม โหมดความถี่สูงใส่เข้าไปเลือกช่องต่างจะเป็นบนล่างซ้ายขวาได้หมดในคลิปนี้บังขอเลือกเป็นบนล่างมันได้พื้นที่ใหญ่หน่อยเนาะความถี่สูงบังไว้ล่างนะความถี่ธรรมดาบังไว้บน บันทึก เราแยกขาดจากกันเป็นความถี่ธรรมดาอยู่200ความถี่สูงก็สแกนไปเพราะหนึ่งคำว่า down scan overlay มันก็เพียงแค่เอา2อย่างนี้มาผสมผสานเข้าหากัน มันเลยรู้สึกว่าโอ้โหว้าวเตะตา นะครับจากที่เราเคยเห็นมาแต่ก่อนนะครับแต่หากท่านต้องการแบบแยกเฉพาะ200ผมต้องการเห็นเชื้อ ความถี่405ผมต้องการสิ่งที่อยู่อาศัยโครงสร้างของมันเราก็สามารถแยกจำแนกออกมาได้แบบนี้มาต่อกับโหมดเรดาร์ของ HDS โหมดเรดาร์นะครับเราก็ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเข้าไปในการให้เห็นวัตถุเคลื่อนที่นะครับเห็นลักษณะกลุ่มพายุฝนนะครับเห็นสิ่งกีดขวางลำน้ำเราก็ใช้โหมดเรดาร์ในการสแกนเห็นนะครับ มาต่อ ต่อไปนะครับเลี้ยวเรือหมายถึงมันจำลองลักษณะคล้ายๆกับรันเวย์นะครับแล้วก็มีลักษณะของเข็มทิศอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เราวิ่งเรือไปปั๊บในทางที่เรานำทางมาแล้วเรารู้ว่าเรามุ่งหน้าไปที่ทางไหนเรือออกซ้ายออกสานอกเส้นทางมากไหมนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเลขบอกนะครับระยะทางตามเมื่อเรากดนำทางหรือพิกัดเราก็เข้ามาสู่หน้าต่างนี้ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปเหล่านี้คือเขียนว่าซูกิต่างคือการนำระบบ 2,000 เข้ามาต่อพวกเกตวัดต่างๆนะครับเมื่อเครื่องเรือของท่านอุปกรณ์ของท่านมีระบบ 2,000 เราก็สามารถทุกอย่างลิงก์ขึ้นจอได้นะครับหลักๆรวมๆประมาณนี้เนาะครับผมซึ่งเทคโนโลยีนะครับ แต่ละท่านนะครับต้องการความสามารถที่แตกต่างกันการนำเสนอภาพการนำเสนอข้อมูลการที่นำไปใช้ นะครับแตกต่างกันตรงนี้ต้องคุยรายละเอียดว่าบังผมต้องไป หาหน่วยกู้ภัยนะมีงานตัวไหนได้บ้างซึ่งบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถึงรุ่นท็อป นะครับมันมี ขีดจำกัดของแต่รุ่นว่ารุ่นนี้ก็พอรุ่นนี้มากไปรุ่นนี้ดีกว่าจบกว่าอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้บังก็จะจำแนกแยกให้พร้อมนะครับว่าท่านควรไปในทิศทางไหนตรงนี้บังแนะนำให้เลยนะครับคำว่าท็อปอาจจะเหมาะกับบางท่านแต่สำหรับบางท่านที่ต้องการอุปกรณ์อลังการเพื่อต่อในภายภาคหน้าแน่นอนครับตัวท็อปมันต้องจบมากกว่าศักยภาพความชัด กำลังส่งที่ไกลกว่าในระยะที่ไกลกว่าชัดกว่าแน่นอนตัวท็อปมันทำได้ดีกว่าสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม